ตัวอย่างสำนวนสุภาษิตคำพังเพย หมวด กไก่ ขไข่ คควาย ฆระฆัง งองู 1. เข้าเถื่อนอย่าลืมพร้า หมายถึงให้มีความรอบคอบ อย่าประมาท เช่นเดียวกับเวลาจะเข้าป่า จะต้องหามีดติดตัวไปด้วย 2. ขนทรายเข้าวัด หมายถึงทำบุญกุศลโดยวิธีนำหรือขนทรายไปก่อพระเจดีย์ทรายที่วัด หาประโยชน์ให้ส่วนรวม 3. คนล้มอย่าข้าม หมายถึงคนที่เคยมีอำนาจ ปรารถนาหมดอำนาจแล้ว อย่าไปซ้ำเติมเขา เพราะเขาอาจจะกลับมามีอำนาจอีกได้ 4. คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ หมายถึงจะคบใครพิจารณาให้ดีเสียก่อน เช่นเดียวกับการเลือกซื้อเสื้อผ้า 5. ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ หมายถึงต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกัน 6. ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง หมายถึงความสวยงามเกิดขึ้นได้จากการปรุงแต่ง